เอ๊ะจะไปส่งแขกคน พอไปไหนอาที่เขามานั่ง นั่งอยู่ตรงว่า ตามว่าทอด อ่าแล้วพอไปไปขายน้ำมัน
หน้านี่มันขึ้นบ่น้ำน้ำขึ้นบ่
ปลาเบิดเบิดปลา
บ่ได้บ่
เบิดบ่
ปลาปีนี้ตั้งมันเบิด
โอ้ คิดว่ามันสิมีแกงมีอันนี้เออบ่แต่บ่หาดบ่หยังอันแต่แท้เอามีน้ำแค่หลายเนาะ
อยู่ เป็นหยังเนาะ เอ้ยปกติแหละมันหลายนะ
สอดหลายเขาสอดเขาหลูดหลาย เบิด
หาแนวนั้นได้เนาะไปอยู่น้ำน้ำน้ำคือว่า
ว่ามันเบิด เบิดกลางมองเดือน หัวหาว่าคือหัวนี่ยางมาได้กูไปสองกูกูไปสองกู
บัก
นี่หัวละตัวสองตัว
จีนนะ มาท่องเที่ยวจีนนะ
บ่แถวนี่บ่
อันไหนนั่นเด่น
เจ้านี่บ่
เอออยู่ตะนาเฮานี่แหละเฮาเห็นอยู่นี่
ฝรั่งที่เต็มอยู่นี่
เดี๋ยวเห็นอยู่
บ้านฝรั่งที่ฮะ
บ่ได้เมื่อเลยบ่
ผู้โต๊ะข้างกับนี่ผู้เมื่อ
บ่เมื่อบ่ทันเนาะ
พ่อตอนนี้เจ้า
พวกโรงแรมมันจอดจอดมันจะพวกฝรั่งหมด
บันคอนดอนเดชเนาะอยู่ตั้งหน้านี่
พวกเขาหาเงินได้ที่ยังพวกพวก
จุดแหล่งท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวอ่าจุด
เรื่องนี้เพิ่นว่าตายปีคือกันแล้วเขาเมื่อเบิด
จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวต่างประเทศ
ขายของกับคน มาขายของเลยมันมวนคือยังมา
บ่ว่ามันมาม่วนบ่
โอ้ย เป็นหมากไม้หมากพริกหมากเขือเป็นหยังก็แม่นเอาเบิดนะบ่ได้ต่อ เขาซื้อเขาห้านอาหารเขา คือเขาน้อยๆน้อยซ้ำคือเขาบอกเสียสิบพันสิบพัน เหมาทุกเจ้าต้องหาหกสิบ
โอ้
คนใดเขาเอาข้อร้อน เฮ็ดน้ำบ่ทันนะ
นี่หยัง
คือเขาน้อย
โอ
แล้วเขาเขาห้านอาหารเขาขาย
้ เออ
พวกนั้นมากินเขาขายทิพไปเลย
ผลิตอาหารอาหารเนาะ
เออ ขายทิพไปเลยคนเขาเรื่องน่ะทิพมึงก็หาพันสามพวกเขาขายเขาซื้อเขาสิบพัน
<laughs> เออ นี่แหละบัตรคอนดอนเดชเนาะเออ แล้วบ่ได้แซงเฮือใหญ่บ่
ไปบนเขาเหรอ
อันนี้อยู่หัวหัวดอนเดช
เลิกกันแล้วนี่นะเลิกกันหรอก
บัดค้อนดอนเดชเนาะ โอ้ยโลกไหน
ถ้าฟังได้เนี่ยก็เลิกแล้ว
โลกแล้ว จะมองแต่ดินมัน
เนาะ
สั้นๆนะแม่นแล้ว อันที่นั่นนอนนะแม่น หาด สั้นๆจริงกับแม่นแล้ว
โอ้เจ้าเนาะ
เออนี่แหละ ดอนเดช หัวดอนเดชอันนี้
จากนั้นที่หัวรถไฟเหรอ
เออ ตอนนี้เฮาสิกาย กายดอนเดช จุดหมายปลายทางเฮาคือลพบุรีเนาะ
เจ้าไม่ไงเจ้า
อันนี้ นี่คือเฮือประเพณี ของท้องถิ่น แต่สิเป็นแบบนี้
ไปก่อน
อันนั้นมันเฮือน้อยเฮือกาบ
เจ้าเก่งเนาะ
เออ
ว่าในจับตาม พอดีเราแพ้
เออ
พอเนาะ
เฮือบักใหญ่เนาะ
เออ เรื่อง
อ่าหัวดอนเดชเด้อเด้อ ไอ้บ่เคยเห็นกัน เบิ่งคลิปนี่ อันนี้เฮากายดอนเดช ข้างหน้านี่ดอนจักดอนยังกัน
รถที่
ฮะ
รถข้างรถรถข้าง
เป็นดอนโสมเหรอ
เนี่ย รอนรวมอยู่ข้างนั้น
ก็นี่นี่ดอนยัง
เพื่อนผม
ยังดอนโสม
เพื่อนผม
มันโสมเหรอมันดอนเดียวกันบ่
เพื่อนรอนเดียวข้างนั้นก็ดอน
เออ
ดอนสมทาขางทาเด็บ
ดอนโสมหน่อยเนาะ
เอาเพื่อนเพื่อนผมเออเพื่อนผม
วัดโสมเนาะ อ๋อ
พูดเท่รอนรถไฟแกงกุมตาเผาตาโพ
เออ
ไปมันเรือเอาไปทางนั้นกันจอดแต่หัวมันเรือคือเก่า
เพื่อนโสม
ตัวนี้เพื่อนทางกันรอน
อยู่เทิง อยู่เทิงดอน ดอนเดชเนาะ เพื่อนโสม อันนั้นคือดอนเดช นี่เพื่อนโสม อันนี้มันเข้าเขตเกาะดอน ทั้งเขตมหานาทีสีพันดอน อ๋อนี่เผามันยังแบบ นี่อะไร กล้องเขามันจะโฟกัสมันยังไงนะ
แต่ว่าขี่ลงไปอยู่ไอ้ร้ายเป็นเรา
โอ้ แต่ว่าเมื่อเรียนผมว่า
ไม่เด็ก
มาเรียนพ้นมาเรียนพ้น เดี๋ยวนี้จะแก้วไปหากินแต่ว่าป้อนนอนเอง
ฟังนั้นมันฟังฟังเขมรเนาะที่เฮาเหลียวเห็น
เรื่องน้าตา มาดอนจากไพ่หางู ป้อนเท่านั้นแหละ เดียว
แม่นแต่ว่าเนาะเฮาเหลียวเห็นผู้มันฟังเขมรแม่นบ่
เออเขมร
เออเขมรเขมรน่ะ
ตาตุ้มนี้นะ ตาตุ้มนี้นะ
เออ
อะไรไกลได้ไปนี่ก็แม่นรวดนะฮะ
เออ
ตาผมไปหาเห็ดโง่ไปยังยากกัน อ๋อ มันพอเห็นยังเห็ดละโง่บอกมาเขาเอาเต็กเลย
เออเอิ้นว่า เขตสุดชายแดนลาวเลยได้ไหน
ดูเข้าไปนะ
เดี๋ยวเรียนให้ผู้นี่ถือว่าเป็นผู้เขมร
ต้องมาอะไรหรือเป็นกระสอบครับ
แต่ว่าฟังดอนอยู่ใกล้ๆนี่มันดอนของลาวเฮา
นี่เขาเดินหาผม
เออยังบ่ทันปานใดเนาะความเจริญยังบ่ทันปานใดเนาะแถวนี้เนาะ
เออ
มันมายากบ่
มันว่าเขาเห็ดขัวเห็นยังเนาะ โอ้ขากหลาย
ใครเฮ็ดใครเฮ็ดไปจังไดกูว่า
รถ ห้วยผู้การเขาของหัวลูกผู้ที่ขามไปโทษที่ที่ ตามไปกับเมนหมดแล้วลูก ตามเขามาตำรวจตรงข้าว
เขาสิเฮ็ดขัวข้ามไปใส่เขมรบ่
เออ
เขามีแผนอยู่แม่นบ่
นี่อยู่
ข้ามดอนไหนเลยดอนที่นี่บ่เออดอน ดอนลบบุรีนี่บ่
ตามบ้านเขาขามไปขามไปโทษที่ แล้วก็ตัดไป ท่าทุกนี้กับเมนด้วย
แจ้งว่าแล้ว ไปใส่วะ หานอาหารเขาบอกโอ้ยมีอย่างเดียวอ่ะ
ปั๊มน้ำมันนะฮะ
ปั๊มน้ำมันอยู่แก้วคองเนาะ
ได้
อ่าสถานี
นี่บ่
สถานีน้ำมันนะไหน
เออมีแต่ปั๊มน้ำมันแล้ว
เออ
เออปั๊มน้ำมันไหนแคบท่าหันก็แม่นน่ะปั๊มหนึ่งตั้งหน้า
ตัวของ ก็แม่น
โอ้
<laughs>
<laughs> โอ้ยเห็นแต่ปั๊มน้ำมันอยู่โค้งโอ้ยปั๊มน้ำมันอยู่เนาะ
เออ อ้าว
อ่าก็มีอีกเนาะ
นี่เบิด
อันนี้ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันไหนอยู่แคมท่า
เพื่อเขาไปจอดปั๊บก็ใส่เอาแรงออกเลย
เอ อสถานีน้ำมันได้ไหน
เออ เคยเห็นแต่อยู่โค้งอยู่เนาะ
บ่ได้ <laughs> เออ petrol station เป็นปั๊มน้ำมัน บริการแคมทางนี่บริการแคมทางนะ
อืม
เออ เออ เห็นอยู่แคมฟังอัน เป็นตูเป็นตูพันบ่ได้แม่นว่าตูไปหยังได ตูสถานีน้ำมันนะ
อยู่หาดบอลตลาดซื้อปลา
เออ
อ๋อว่าก็ลาสืบป้าเนาะเนาะ
เออเขาเอามาขายอยู่นี่ มันที่เป็นจุดเป็นจุดเด้
อ๋อ
นี่ยังแม่นว่าบ้านเวิดโสมอยู่บ่นี่
ปลาเขามาส่งเออ
ยังแม่นเวิดโสมอยู่แม่นบ่
เป็นลูกโสมอยู่
เออเวิดโสมบ่นี่
รถรถลงหุ่นนะ
เวิดโสมบ้านนั่นนั่นบ่นี่
ฮะ
บ้านหมอลำศรีพันดอนนี่ยังกันบ่
เออ
โอ้
ดอนเปื่อยเพื่อน
ไหน
นี่เด้
ตอนนี้
ดอนเปื่อย
โอ้
มันก็บ้านมันไงเกิดได้หันก็ได้อยู่ตรงไหน
บ้านดอนสร้าง ดอนสร้างดอนดอนหนา
อ๋อมาบ่ได้ อ่านก็เห็นคนท่องเที่ยวไปมากพวกฝรั่งพวกนั้นไปเห็นไปยังเดินเที่ยวอยู่
บ่
เอออยู่ที่นี่เป็นอย่าง เงิน
ดอนทรที่มันบ่
เออเจ้าหน้าที่
อยู่ทางหน้า
เจ้าหน้าที่แต่ดอนเจ้าหน้าที่ เขตนี้มันที่นี่รู้ลาของหมู่
บ่
เขตนี้มันที่รู้ลาของหมู่เอาเรื่อง ประเทศแบบว่าออกงานออกงานงานมองงานยังซอยกันหลายพวก
อ๋อ
ที่หาแสนล้าน
โอ้
บักบ้านนั้นผู้ใด
โอ้
สองแสนสามแสน งานไทยคือกันบ่มีกยาเขาซอยกันปานนั้น
ประเพณีเนาะ
มันเป็นประเพณี
ประเพณีนะ
บ้านน้ำที่หาสิบแสนหนึ่งก็ว่าน้าแล้วแน่นอนเขาพ่อได้สองแสน
สองสามแสนเลยแม่นบ่
ห้าแสนล้านหนึ่งได้บ่ทั้งนั้นแน่ ตาม
แต่ว่าคันมัน
ให้นอก
มันมันมันบ่สู่มีงานหลายก็ใครแน่เนาะ
โอ้ยงานมันสิเว้าหยังแบบบ้านเฮาแล้ว
บ่
มันเรื่องของหกข้อ
โอ้
หาข้อมือเมื่อละล้านหนึ่ง
ไป มื้อหนึงหมดเป็นล้านแล้ว
มันบ่อยากเชื่อแล้วมันไปเห็นอยู่ที่โตแม่
บ้านเขาก็พัฒนาดีเลยเนาะ
มาก็เศรษฐกิจดีเด้มันจะเฮ็ดได้ส่ำนั้น มันจะจ่ายได้ป่ะน่ะ
ตั้งแต่ว่าปลาแดกเขากินมันบ่อยกูเขาบ่อย
เออ
แล้วนี่คือถูก ฟังไหมเรื่องนั้นบ้านฟังนะ ฟังตรงนี้นะ
ที่เฮาเห็นหั่นมันเขมรบ่
ตรงนี้นะ
อ่า
ไปเรื่อยแม่
สีขาวๆหั่นเนาะ
เออรักเขาฟังรักกับแม่ฟังตรงนี้เบิด
เออล้างแตนเนาะ
ฟังขายน้ำมันคือรัก
ล้างแตนมันเขมรบ่ ล้างแตนเมืองนั้นมันเขมรเนาะ
เห็นเบิด
เห็นหลังคาหั่นเขมรมันบ่
เออ
บัดบัดฟังลาวเฮาเป็นบ้านหยังฟังลาวเฮา
นี่เด้อนี่
โอ้นี่ป่าบ่อน
ฟังลาวนี่นี่มันอยู่น้ำดอนเขามีแต่ดอน ฟังลาว
อ้าวฮอดจุดหมายปลายทางแล้ว บ้านลพบุรีบัดนี้
มาดี
พยายามเมืองเมือง เออ ลูกแสนเออลูกแสน จบแต่ว่า
คือดอนเดดเนาะ
เออ
หัวดอนเดด
วันนี้นี่คือนี่แม่แต่ว่าเป็นหน้าก็เป็นบ่าวัฒนเป็นหน้าเป็นบ่าว่าจบเห็นบ่ไม่ใช่หมอนี่สองอย่างสองอย่าง
ก็เลยเป็นได้ก็เป็นได้
เออก็ได้เป็นหน้าก็ได้เป็นหน้า เขาไม่ได้เป็นหน้าเป็นบ่าจบ
การเรียนการเรียน
ไป
เอ๊ะ เป็นไม่ได้เป็นบ้า
วันไหนเป็นหน้าเป็นบ่าจบ เออมันเป็นอะไรเป็นมาเลย ว่า ก็แม่นแต่ว่า ถ้าคนเป็นหน้ามันก็เสียใจคนเป็นบ้า เป็นบ้า
เป็นบ้าเลย คนที่ว่าเอาเฮียนมาปนีแต่คนเบิกเป็นนายมันเสียใจ
โอ้ย ธรรมดาเลย คนทุ่มเทมากแสดงว่าเป็นธรรมดาเลยสามสี่สิบเนาะ
ปีที่มันก็ประมาณเดินขึ้นรถไปโอ้ยไม่ได้เป่าใหญ่โอ้ยไม่ได้
สามสี่สิบล้านนะยังเพียงนะยังหน่อย
ตามมันไปตามไปป่าโอ้ยไม่ได้
คนเป็นนายเป็นบ้าว่าจบเหรอ
เออ อย่าต้องรอจะจะซุปเปอร์โรจะจะเยี่ยนมาก
คือเก่าคือเก่า
ได้เลย กูเข้ากูเลยไปเขากูเลยไปรอยเนี่ย
เขาพูดให้ไป
กูเลยได้ซุปเปอร์รถ คนไหนไปเยี่ยนมาเยี่ยนมาเยี่ยนซุปเปอร์รถมาหน่อย
เรียนไม่ได้
เขาเยี่ยนนะเยี่ยนแผนมาแผนทำไปซุปเปอร์รถทำไป
คนเป็นนายนะคนนี้คนเป็นนาย
ไม่ได้เยอะกูเข้าไปได้
เอ๊ะ ถ้ามาขับอะไรก็ได้ไปเลยนั่นแหละมันง่ายนะ
ถ้ามีโอกาสมันจะเป็นนะถ้ามีโอกาสมันจะเป็นนะ
เออบางเทือเป็นไร
หัวดอนเดดเนาะนี่เนาะ
ใจบ่กันเด้อ
ที่ทานเลี้ยวเห็นอยู่ต่อหน้านี่คือดอนเดด
ไม่ร่วมมือหน่อยเอาพยายาม
อยู่หัวดอนเดด
ไอ้มาส่งผมสุขนี่แหละ ผมมาได้จังเจ้าหน่อยเนี่ย ไอ้ ฟังไงก็มีพยาเขาก็ปกติ ถ้าแม่นก็เกี่ยวคนนี้พี่ต้องเอาไว้ เออมาอีกอ่ะ โอ้ตายการนี่เนาะ
จะไปนอน เออยังเหลืออยู่จ้ะ
ขอบใจเมียมานำบอกกันจัน
โอ้
โอ้ เดี๋ยวอย่า
ตายตาย
ดูผู้ชายมันจะสินะ
ไปหรอ ไปหรอ
ตามตามกูตามพัน
เวลามันหน่อยเนาะเวลามันหน่อย เวลามันหน่อย
มาหลายปีแล้ว